และในวันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนผลปีศาจทุกๆตอนที่เลเวลห้าสิบจะสนุกแค่ไหนกันเนี่ยก็ต้องไปดูกันเลยดีกว่าและก็ในที่สุดในตอนนี้ในวันที่ผมเนี่ยรอคอยมานานแสนนานผมจะได้ทำการบอกลาผลยางสักทีลาก่อนนะผลยางแต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการสุ่มผลปีศาจนั่นเองผมก็ได้ทำการเจอสูตรสูตรหนึ่งที่เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งทำการวนรอบคาเฟ่หนึ่งรอบและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการวนรอบคาเฟ่หนึ่งรอบและก็ข้อที่สองเขาก็ได้ทำการบอกให้ผมเนี่ยทำการยืนบนหัวคนสุ่มและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการยืนบนหัวคนสุ่มและก็ข้อที่สามทำการพิมพ์ว่านายกคนใหม่และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการพิมพ์ว่านายกคนใหม่และเขาบอกว่าได้ผลโลเกียเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมเนี่ยจะได้ผลอะไรกันแต่สิ่งที่ผมดันได้มาแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนผมดันได้ผลยางเหมือนเดิมเฉย โคตรแย่เลยทำไมโชคชะตาเนี่ยมันชอบกลั่นแกล้งผมอยู่เรื่อยไม่ว่าจะดวงการสุ่มผลและก็ไม่ว่าจะดวงแห่งความรักผมไม่เคยสมหวังอะไรสักอย่างเลยและก็ในตอนนี้เลยละกันผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลยางผมเนี่ยทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสสโมเกอร์นั่นละกันมาเลยบอสสโมเกอร์ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลยางของผมเนี่ยทำการต่อสู้กับบอสสโมเกอร์แบบนี้ไปเรื่อยๆคนที่ใช้พลังของผลควันนั้นหรือผมไม่กลัวหรอกนะเพราะว่าผมมีผลยางผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดโอ้โห บอสสโมเกอร์เนี่ยมันก็โหดใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนระหว่างที่ผมเนี่ยได้ทำการเจอกับสโมเกอร์และก็ตอนในนั้นมันก็มีเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยทำการเข้ามาอยู่ในหัวผมทันทีดูนะทุกคนผมเจอใน TikTok บ่อยมากควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมมันเป็นสโมเกอร์นี่นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละเรื่องกันนะเนี่ยและก็ทันใดนั้นเองก็ดูเหมือนว่าจะมีคนเนี่ยกำลังทำการต่อสู้กับลออยู่ผมเนี่ยก็อยากจะทำการเข้าไปต่อสู้กับลอบ้างจังนะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้โคตรจะแย่เลยก็ว่าได้อยากจะสู้กับลอและก็อยากจะสู้กับแฟนใหม่เธอด้วยในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาฟาร์มต่อดีกว่ามาฟาร์มต่อกันเลยแต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังจะทำการฟาร์มและก็ทันใดนั้นผมก็ได้ทำการเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่เขาเนี่ยกำลังทำการยืนทำอะไรก็ไม่รู้ดูเหมือนว่าชายแปลกหน้าคนนี้เขาน่าจะ เอ เอฟ เค นะทุกคนเฮ้ยดูเหมือนเขาว่าจะฝึกวิชากระบี่ไร้เทียมทานเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละเรื่องกันและก็ทันใดนั้นเองผมก็ได้ทำการเกิดความคิดอยากจะแกล้งชายแปลกหน้าคนนี้นะทุกคนผมก็ได้ทำการใช้ผลยางเนี่ยทำการชกชายแปลกหน้าคนนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้ชายแปลกหน้าคนนี้เนี่ยตกน้ำทะเลโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะทำไมความคิดผมเนี่ยมันเลวได้ใจจริงๆเลยขอโทษด้วยนะผมแค่หยอกเล่นๆดูดิทุกคนมันก็เลวเกินก็เอาตรงๆเลยละกันนะทุกคนผลยางเนี่ยมันก็ฟาร์มยากเหมือนเดิมกว่าผมเนี่ยจะขึ้นได้แต่ละเวลกว่าผมเนี่ยจะฆ่าได้แต่ละทีผมก็ใช้เวลาไปโคตรจะนานเลยก็ว่าได้ ผลยางมันก็ฟาร์มยากเกิน และทันใดนั้นเองระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักหนึ่งและก็ทันใดนั้นเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยมันก็ทำการเกิด ping แดกซะงั้นดูดิทุกคน ping มันก็ ping เยอะเกิน เล่นเอาซะตัวผมเนี่ยขยับไม่ได้เลยก็ว่าได้ ผมเลยจะต้องทำการย้ายเซิร์ฟนะทุกคน ไม่งั้นเนี่ยผมไม่ได้ฟาร์มแน่นอน ย้ายเซิร์ฟอ่ะมันย้ายได้ แต่ถ้าเกิดให้ผมเนี่ยย้ายหัวใจเนี่ยไม่ไปรักเธอ มันคงจะย้ายไม่ได้หรอกนะ พูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิม หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาฟาร์มไปโคตรจะนานเลยก็ว่าได้จนในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ผมก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มแล้วนะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อน และก็ทันใดนั้นเอง ผมก็ไม่รอช้าเลยกัน ทำการอัพค่าพลังก่อนเลย อัพผลปีศาจรัวๆไปเลย วันวาเลนไทน์นะทุกคนมันก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย ผมก็เห็นเต็มๆเลยนะทุกคน เห็นเธอเนี่ยรักกับเขาเต็มๆ เฮ้ย โคตรจะเศร้าเลย และก็ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยกัน ทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสสโมเกอร์เลยละกัน มาเลยบอสสโมเกอร์ และบอสสโมเกอร์เนี่ยมันก็ได้ทำการตาย และผมก็ตาย เฮ้ย ตายพร้อมกันเลยก็ว่าได้ สงสัยผมกับบอสสโมเกอร์เนี่ยมันคงจะเป็นเนื้อคู่กัน และก็ในที่สุดในตอนนี้ผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้ว แต่เดี๋ยวก่อน และก็ทันใดนั้นผมก็ทำการเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่กำลังทำการวิ่ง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 แบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละเรื่องกันนะเนี่ย แต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการใช้ผลยางเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ และก็ทันใดนั้นผมก็ทำการเกิดความสงสัยขึ้นนะทุกคน ว่าทำไมภารกิจของผมเนี่ยทำไมมันไม่เสร็จสักที และที่ไหนได้ ผมฟาร์มผิดที่นะทุกคน โอ้โห โคตรจะอายเลยก็ว่าได้ ใช้เวลาไปโคตรนาน ที่ไหนได้ ผมฟาร์มผิดที่ซะงั้น มันก็แย่เกิน หลังจากที่ผมนะทุกคนทำการใช้เวลาเนี่ยฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห โคตรดีใจเลยทุกคน เกียร์สอง ในที่สุดก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย ว่าเกียร์สองเนี่ย มันจะเท่แค่ไหนกันเชียว ดูดิทุกคน โอ้โห เริ่มจาก skill Z และก็ skill X และก็ skill C โอ้โห ทำไม skill C มันเท่ได้ใจจริงๆ ดูดิทุกคน โอ้โห ต่อยโคตรรัวทุกคนเกียร์สอง มันก็เท่เกิน เอาตรงๆนะทุกคนสำหรับเกียร์สองของผลยางเนี่ยผมให้ไปเลย สิบเต็มสิบนะทุกคน ฟาร์มก็โคตรจะดี skill ก็โคตรจะแรง และ skill C เนี่ยก็โคตรจะโกงเลยก็ว่าได้ โอ้โห มันก็โหดใช้ได้เหมือนกันเนี่ยผลยางเกียร์สองเนี่ยมันก็โคตรจะโหดเลย เอาไปเลย สิบเต็มสิบ ขนาดเกียร์สองเนี่ยมันก็ยังโหดขนาดนี้ และถ้าเกิดมันมีเกียร์สี่แล้วก็ผมไม่อยากจะบอกเลยว่าผลยางเนี่ยมันน่าจะโหดสุดๆไปเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ผมทุกคนทำการใช้เกียร์สองเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ และก็ในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยเหลืออีกแค่สิบเวลเท่านั้นผมก็จะได้ทำการไปเปลี่ยนผลปีศาจและเกียร์สองเนี่ยมันก็ฟาร์มโคตรเร็วเลยก็ว่าได้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทุกคนผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการเอาเกียร์สองเนี่ยทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสสโมเกอร์ก่อนเลยกันมาเลยบอสสโมเกอร์เจอเกียร์สองผมหน่อยแกไม่มีทางชนะเกียร์สองผมได้หรอกนะและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้เกียร์สองเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกจนในตอนนี้เนี่ยบอสสโมเกอร์เนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและก็ในที่สุดในตอนนี้บอสสโมเกอร์เนี่ยมันก็ได้ทำการตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องลากันแล้วนะทุกคนผลยางไว้เจอกันใหม่โคตรชอบเลยทุกคนเกียร์สองเนี่ยมันก็โหดใช้ได้จริงๆเลยและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาเปลี่ยนผลปีศาจเลยละกันเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในรอบนี้ผมจะได้ผลดีหรือว่าจะไม่ได้ผลดีในรอบนี้ผมจะไม่ทำการใช้สูตรอะไรทั้งสิ้นทำการกดสุ่มแบบเร็วๆไปเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยแต่สิ่งที่ผมดันได้มาแล้วก็โอ้โห ผมดันได้ผลแสงเฉยเฮ้ยโคตรดีในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้ผลแสงเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆฟาร์มยาวๆไปเลยละกันแต่เดี๋ยวก่อนในตอนนี้เนี่ยพลังของผลแสงผมเนี่ยผลสายโลเกียงผมมันก็ยังไม่ทำงานมันก็เลยจะฟาร์มยากนิดนึงนะทุกคนถ้าเกิดพลังผลสายโลเกียงผมมันทำงานเมื่อไหร่แล้วก็ผมบอกได้เลยว่าผลแสงเนี่ยมันน่าจะฟาร์มได้แบบชิวๆเลยก็ว่าได้เวลาโดนแสงอ่ะผมอาจจะแสบตาแต่เวลาผมโดนเธอสบตาผมอาจจะแสบใจ และผมเนี่ยก็ได้ทำการใช้ผลแสงเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเนี่ยก็มีผลแสงและผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการเอาผลแสงเนี่ยทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสสโมเกอร์ดูหน่อยละกันมาเลยบอสสโมเกอร์และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้ผลแสงเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกจนในตอนนี้เนี่ยบอสสโมเกอร์เนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการปิดจากบอสสโมเกอร์ไปเลยลาก่อนนะบอสสโมเกอร์เจอพลังผลแสงผมหน่อยและก็ในที่สุดในตอนนี้นะทุกคนพลังผลสายโลเกียงผมเนี่ยมันก็ได้ทำงานเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยมันต้องแบบนี้หน่อยดิมันถึงจะฟาร์มง่ายหน่อยและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้ผลแสงเนี่ยทำการเร่งมือในการฟาร์มเลยละกันมาเลยพวกแกเนี่ยไม่สามารถทำอะไรผลแสงผมได้อีกต่อไปสมแล้วที่เป็นผลแสงนะทุกคนฟาร์มโคตรดีและก็ฟาร์มโคตรเร็วเลยหลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้ผลแสงเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยเหลืออีกแค่ห้าเวลเท่านั้นผมก็จะได้ทำการไปเปลี่ยนผลปีศาจแล้วนะทุกคนไม่อยากบอกลาผลแสงเลยเอาตรงๆเพราะว่าผลแสงเนี่ยฟาร์มโคตรดีและก็ฟาร์มเร็วเกินสมแล้วที่เป็นผลแสงแต่มีพบอ่ะมันก็ต้องมีจากมันก็เป็นเรื่องธรรมดา และก็ในที่สุดในตอนนี้เลยละกัน ผมก็เลเวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อย ผมก็สามารถเดินทางไปเปลี่ยนผลปีศาจได้แล้วนะทุกคน ผมก็สามารถไปเปลี่ยนผลปีศาจได้แล้ว งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ